เธอกาแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดงานหยังล่ะ
เอ่อ
สร้างมันเถาะบ่สำคัญดอก ว่าแต่บ้านอยู่ไสโสดบ่มีลูกมีเมียไป เออ ก็คงโสดละเนาะเขาบ่โสดคงบ่สมัคร ซั้นเราเป็นแฟนกันเนาะ เป็นมื้อเดียวไปงานนำเราแล้วก็แยกย้าย
ที่เราสมัครมา เราแค่สงสัยว่าเธอเป็นหยังต้องประกาศหาคนเป็นแฟนไปออกงานนำ
กับแฟนเก่าเราน่ะ มันนอกใจเราไปคบกับหมู่เรา ทีนี้มันสองคนน่ะ มาชวนเราไปงานฉลองหมั้นมัน แถมมาว่าเราว่างานเนี่ยต้องไปเป็นคู่ ให้เราหาคู่ไปให้ได้แล้วกัน
เอาปอ เจอพอดีเลยเพื่อนกำลังว่าสิไปหาอยู่พอดี
ไผหมู่เธอ เราบ่เคยมีหมู่แบบนี้
เอาคือว่าจั่งซั้นล่ะปอ เฮาเป็นหมู่กันมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยเดะ หรือเธอเคียดให้เฮาติ ว่าเฮาไปคบกับอ้ายบิวแฟนเก่าเธอ
หรือว่าปอยังฮักอ้ายอยู่ติ
บ่หนูบ่ได้ฮักอ้ายแล้ว เราบ่ได้รู้สึกหยังกับผู้ชายคนนี้แล้ว
เออบ่คิดอิหยังก็ดี เฮากับเธอก็ยังเป็นหมู่กันคือเก่า เนี่ย เฮาว่าสิชวนเธอไปงานเลี้ยง ฉลองงานหมั้นของเราสองคน จัดอยู่คาเฟใหญ่พู้นเดะ เธอไปบ่
ยินดีนำเด้อ แต่เราคงสิบ่ได้ไปดอก
เป็นหยังคือบ่ไปล่ะ หรือว่าบ่กล้าไปติ คงสิอยากอายบ่มีชุดงามๆใส่ไปแม่นบ่ ให้เราซื้อให้ก็ได้เดะชุดอะ
หรือว่าปอยังทำใจบ่ได้ ยังฮักอ้ายอยู่
เข้าใจหยังผิดแล้ว อ้ายคิดติ ว่าหนูยังสิเสียดายผู้ชายแบบอ้าย ขนาดหน้ายังบ่อยากเหลียวเบิ่ง
จั่งซั้นเธอกล้าไปบ่ล่ะปอ ในเมื่อเธอบ่ได้มีหยัง เธอกล้าไปบ่
ได้ อยากให้เราไปหลายเราไปก็ได้ เป็นหยังเราสิบ่กล้าไป
ดี เราสิรอเด้อ เออ แต่ว่างานเนี่ย เขามีแต่คนมาเป็นคู่เดะ เพราะมันเป็นงานเลี้ยงฉลองงานหมั้น ก็ต้องเป็นคนมีคู่มา หมู่แต่ละคนเขาก็สิพาแฟนมาเปิดโต ว่าแต่เธอน่ะ หาแฟนใหม่ได้ไป ไปคนเดียวมันสิเหงาเดะ คนอื่นเขามีคู่กันเบิด
ถ้าว่าลืมอ้ายได้แล้วก็คงมีแฟนใหม่แล้วล่ะเนาะ อย่าลืมเอามาเปิดตัวเด้อ
รอเบิ่งหน้าแฟนใหม่เธออยู่เด้อปอ
สิไปหาผู้บ่าวอยู่ไสมาออกงานดีวะ ถ้าบ่มีต้องถูกเยาะเย้ยแท้ๆเลย ฮะ เฮ้ย คนโทรมาสมัครแน่เลย ฮัลโหลจ้า ถ้าเราบ่มีคู่ไปมันคงเยาะเย้ยเราคิดว่าเรายังฮักมันอยู่แท้ๆ
แล้วเธอคือบ่ทันมีแฟนใหม่ หรือว่ายังฮักคนเก่าอยู่ติ
บ่เราบ่ได้ฮักเขาแล้วเราบ่ได้มีแฟนใหม่บ่ได้แปลว่าเรายังฮักคนเก่าอยู่เดะเราแค่บ่ได้เจอคนที่ใช่ เอาเป็นว่าเธอตกลงเป็นแฟนกับเราเด้อ มื้ออื่นเจอกันอยู่คาเฟ่เออ ขอบใจ
เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง เราไปกันเด้อ
เอาปอ มาแล้วติ
มาคนเดียวติปอ แล้วแฟนเดะ
โอ้ย ตาเหลือโตนสาดเนาะ คงได้มาคนเดียวอีหลี คงหาแฟนบ่ได้ มื้อนี้คงสิเหงาๆแหน่เด้อปอ
หาคนดีดีส่ำอ้ายบ่ได้ติ แล้วเป็นหยังคือยังบ่มีแฟนใหม่
โอ๊ยอย่ามาหลาย คิดว่าเจ้าของดีปานนั้นติ แต่ขนาดหมาอยู่วัดยังดีกว่านี้เลย
ปอ
อิจฉาติ รับบ่ได้ติ ที่เฮาได้ไอ้บิวมา เลยหาเรื่องมาด่า เธอคงทำใจบ่ได้เนาะปอ ที่ไอ้บิวถิ่มเธอมาหาเฮา เธอก็เบิ่งสภาพเธอแหน่ปอ ผู้ใดอยากสิอยู่นำ เบิ่งดู ขนาดเลิกกับไอ้บิวตั้งโดนแล้ว ก็ยังบ่มีผู้ใดเอา
พวกคุณเข้าใจผิดแล้วครับ
เอ้า คุณเจ้าของร้าน คุณมาเฮ็ดหยังคะ หรือว่าสิมาร่วมงานกับพวกเราสองคน
เป็นเกียรติอีหลีครับที่เจ้าของคาเฟ่ใหญ่แบบนี้มาร่วมงานหมั้นของพวกเรา
บ่ครับ ผมมาหาแฟนผม
แฟน ใส่ค่าแฟนคุณ
นี่เด้ครับ ปอแฟนผม
ปอ เธอเป็นแฟนกับคุณกาย เจ้าของร้านนี่ติ
แม่นนี่เด้เธออยากให้เราพาแฟนมาร่วมงานบ่แม่นติ เนี่ย แฟนเรา
ปอ มีแฟนรวยขนาดนี้เลยติ
รู้ไว้เด้อไอ้วิว ผู้ชายดีๆบนโลกนี้มีอีกหลาย หนูบ่เสียเวลาไปเสียดายคนจั่งอ้ายดอกเฮ็ดโตบ่ต่างจากปลิง เกาะคนกินไปมื้อๆก็ดีใจนำเด้อแพทที่ได้ปลิงตัวนี้ไป เรามาแสดงความยินดีในฐานะหมู่เก่า
เออ ปอ คือว่าเราขอโทษเด้อ ในเมื่อเธอเป็นแฟนเจ้าของร้าน เธอซอยเว้ากับเขาว่าเอาค่าจัดงานได้บ่ เราไปกู้เงินมา ถ้าเราเอามาจ่ายเงินเราก็คงเบิด ถือว่าเฮ็ดเพื่อหมู่
ถ้าหมู่ดีๆ มันก็เป็นตาเฮ็ดให้อยู่ แต่สำหรับหมู่จั่งเธอ มันบ่สมควรได้ พวกเธออยากจัดเองก็จ่ายเองตั่ว มันบ่เกี่ยวกับเรา หรือถ้าบ่จ่ายก็เว้ากับเจ้าของร้านเขาเอง
ถ้าสิจัดงานเลี้ยงอยู่นี่ก็จ่ายเงินมาครับ ถ้าบ่จัดก็ออกไป เอาจั่งใดครับ ยังสิจัดต่อบ่
เฮาไปตะแพทอยู่ไปก็อายคน เฮาสิจัดให้มันได้เงินเฮ็ดหยัง
ออกไปได้แล้ว และต่อไปนี้ก็บ่ต้องมาติดต่อ อย่ามาให้พ้อหน้าอีกเด้อ รำคาญ
เออ ไปก็ได้บ่จัดแล้ว ยกเลิก
เพิ่งรู้ว่าเธอเป็นเจ้าของร้านนี่ รวยปานนี้คือมาสมัครเป็นแฟนเดย์ให้เรา
ก็อย่างที่เราบอก เราแค่สงสัยว่าเธอสิรับสมัครแฟนไปเฮ็ดหยัง แต่เราเข้าใจละ
ขอบใจเด้อที่มาเล่นเป็นแฟนให้เรา เดี๋ยวเราโอนเงินให้
บ่เป็นหยัง เราบ่ได้ต้องการเงินดอก
เรารู้อยู่ว่าเธอรวย แต่สิมาเฮ็ดให้เราฟรีฟรีได้จั่งใด เราจ้างเธอมาเดะ
เราบ่ได้เฮ็ดให้ฟรีฟรีแต่เราต้องการอย่างอื่นแทนที่บ่แม่นเงิน
แล้วเธอต้องการหยัง
เราบ่ได้อยากเป็นแฟนกับเธอแค่มื้อเดียว แต่เราอยากเป็นแฟนกับเธอตลอดไปเลยได้บ่
แต่เราบ่รู้จักกันเลยเดะ เธอสิมาเป็นแฟนเราได้จั่งใด เราบ่ได้ฮักกันเลย
ยังบ่ฮักตอนนี้ก็ได้ คุยคุยกันไปก่อน มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กัน เดี๋ยวก็ฮักกันเองล่ะ ลองบ่ ลองมาเรียนรู้กัน บ่ต้องฮักหลายก็ได้ ขอแค่เปิดใจให้กันก็พอ
อืม ตกลง